เป็นประจำเดือนไม่ใส่ผ้าอนามัยจะเกิดอะไรขึ้นคะ ถ้าเราเป็นประจำเดือนแล้วไม่ใส่ผ้าอนามัยเนี่ย เมนมันก็จะเลอะกางเกง เลอะที่นอน เลอะที่นั่ง เลอะทุกที่ที่เราไปค่ะ ก็หนูไม่มีผ้าอนามัยอะค่ะ ถ้าหนูไม่มีผ้าอนามัยนะคะ พี่ฝนก็แนะนำให้เราเนี่ยใช้กระดาษเช็ดชู่ไปก่อน แล้วก็รีบไปซื้อผ้าอนามัยให้เร็วที่สุด แต่ถ้าเราไม่อยากไปซื้อผ้าอนามัยเลย เราก็ไปหาเศษผ้ามาค่ะ แล้วก็ใช้แทนผ้าอนามัยได้เลย ใน YouTube เขามีคลิปสอนทำผ้าอนามัยผ้าไว้เยอะมากๆเลยนะคะ ยังไงพวกเราก็ลองหาดูนะ หรือถ้าใครขี้เกียจเย็บนะคะ เราจะสั่งผ้าอนามัยผ้าแบบนี้ก็ได้นะคะ ผ้าอนามัยผ้าแบบนี้ไม่ชอบ ก็มีผ้าอนามัยกางเกงค่ะ กางเกงในกันเปื้อนประจำเดือนก็ช่วยได้นะคะทำยังไงไม่ให้ผ้าอนามัยมีกลิ่นระหว่างวัน ถ้าไม่ได้เป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยได้ไหม 15 เรื่องลับๆเกี่ยวกับประจำเดือนมีอะไรบ้าง ทำยังไงไม่ให้ผ้าอนามัยมีกลิ่นระหว่างวัน เราก็สามารถเลือกผ้าอนามัยที่มีกลิ่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซากุระ ชาเขียวหรือเอ็กตาคูล บางยี่ห้อเนี่ยทำออกมาไม่ได้แค่กำจัดกลิ่นนะคะ แต่ยังทำให้เย็นได้ด้วย และที่สำคัญถ้าเราไม่อยากให้มีกลิ่นตรงนั้น เราก็หมั่นเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆค่ะ พี่คะ หนูเปลี่ยนแล้วแต่ยังมีกลิ่นทำยังไงดีคะ เราก็ทำความสะอาดน้องสาวของเรา หรือเราจะอาบน้ำเลยก็ได้ค่ะ เพื่อให้เราเนี่ยหอมสดชื่นทั้งตัวไปเลย 2. ทำยังไงถ้าจะพกผ้าอนามัยโดยที่ไม่ให้คนอื่นเขารู้ วิธีการก็คือเราอาจจะเอาผ้าอนามัยเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋าเครื่องสำอาง หรือเราก็ไปหากระเป๋าใบเล็กๆนะคะ ใส่ผ้าอนามัยเอาไว้ก็ได้ค่ะ 3. ถ้าไม่ได้เป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยได้ไหม ไม่แนะนำเลยค่ะ เป็นที่อับชื้นและเป็นที่สะสมของแบคทีเรียและเชื้อโรคต่างๆด้วยนะคะ ผ้าอนามัยที่ใช้แล้วแต่ไม่เลอะประจำเดือนนำกลับมาใช้ใหม่ได้ไหมคะ ไม่ควรเลยค่ะ ก็เหมือนกางเกงในนะคะ ใส่แล้วต่อให้ไม่เลอะก็ไม่ควรนำกลับมาใส่ซ้ำค่ะ จะสลับด้านหน้าด้านหลังก็ไม่ได้นะ กางเกงในก็ต้องเอาไปซักก่อนแล้วค่อยมาใส่ใหม่ ผ้าอนามัยก็เหมือนกันค่ะ ทิ้งไปเลยค่ะ ต่อให้ไม่เลอะก็เถอะ เพราะมันเกิดการอับชื้นแล้วนะคะ ยิ่งถ้าช่วงที่เราเป็นประจำเดือนเนี่ย เราก็ยิ่งต้องรักษาความสะอาดเลยค่ะ พี่ฝนคะหนูลืมเอาผ้าอนามัยไปเผา พอแม่มาเห็นแม่ก็บอกว่า ระวังเลือดจะย้อนเข้าตัวจะทำให้เราตายได้ ตอนนี้หนูเครียดมากๆเลยค่ะ คุณแม่คะ ผู้หญิงทุกคนไม่จำเป็นต้องเผาผ้าอนามัยทิ้งนะคะ ถ้าผู้หญิงทุกคนเผาผ้าอนามัยทิ้งโลกร้อนแน่นอนค่ะ แล้วคนที่ไม่ได้เผาผ้าอนามัยทิ้ง เลือดก็ไม่ได้ย้อนเข้าตัวเองนะคะ พี่ฝนขาหนูมีอาการเสียวๆตรงท้องน้อย เหมือนเวลานั่งรถลงสะพานนะคะ ทั้งๆที่หนูไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ หนูไปถามหมอ Google หมอ Google ก็บอกว่าหนูติดเชื้อ ตอนนี้หนูเป็นกังวลมากๆเลยค่ะ หนูต้องถามหมอ Google ด้วยนะคะ ถ้าหนูติดเชื้อจะรักษายังไงดี จะผ่าตัดตัวเองได้ไหม พี่ฝนค่ะ หนูมีตกขาวตั้งแต่ 9 ขวบ หนูกลัวท้องมากเลยค่ะ หนูจะทำยังไงดีคะ หนูจะท้องกับตกขาวไม่ได้นะคะ พี่ฝนคะ เราสามารถทำตัวเองท้องได้ไหมคะ เมนหนูไม่มา 2-3 เดือนแล้วค่ะ เราจะท้องกับตัวเองไม่ได้นะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนได้เลยนะ พี่ฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ และอย่าลืมกดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ
พี่ฝนคะหนูขอถามหน่อยนะคะ ว่าทำไมพี่หนูมีเมนตอนป .4 หนูยังไม่มีเลยค่ะอ๋อไม่เหมือนกันค่ะ คนเราแต่ละคนนะคะ รูปร่างแตกต่างกัน ขนาดน้ำหนักส่วนสูงก็แตกต่างกัน ไม่ใช่ว่ากรรมพันธุ์หรอ เป็นเมนตามกรรมพันธุ์ไม่ใช่ค่ะ คือเมนประจำเดือนเราจะมาก็ต่อเมื่อน้ำหนักส่วนสูงเราถึงตามเกณฑ์นะคะ บางคนน้ำหนักส่วนสูงถึงตามเกณฑ์แล้ว แต่ทำไมเมนยังไม่มา ร่างกายเราอ่ะมันยังไม่พร้อมที่จะมีลูกไง ผู้หญิงที่เป็นเมนแล้วคือผู้หญิงที่พร้อมจะมีลูก ผู้หญิงที่พร้อมจะมีลูกก็แปลว่าร่างกายเขาโตแล้วอะถ้าร่างกายเขายังไม่โต เมนเขาก็เลยยังไม่มา หรือบางคนร่างกายโตแล้วทุกอย่างโอเคแล้วทำไมเมนยังไม่มา เครียด ความเครียดส่งผลทุกอย่าง
แพ้ผ้าอนามัยแสบคัน เรื่องเล็กๆที่ไม่ควรมองข้าม แพ้ผ้าอนามัยเราจะใส่อะไรแทนดีล่ะ อาการแพ้ผ้าอนามัยเนี่ยก็จะแสบคัน มีรอยแดง มีผื่นขึ้น แล้วก็มีตุ่มด้วยนะคะ 1. เลือกใช้ผ้าอนามัยที่อ่อนโยน ผ้าอนามัยที่ขายตามท้องตลาดเนี่ยมีเยอะแยะมากมายหลายยี่ห้อเลยนะคะ เปลี่ยนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเราจะเจอสูตรที่เราไม่แพ้นะคะ เปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆ 3-4 ชั่วโมง ยิ่งเปลี่ยนบ่อยก็จะยิ่งลดการอับชื้นค่ะ ความอับชื้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเกิดการระคายเคืองแล้วก็แพ้ได้นะคะ ส่วนใครที่เปลี่ยนผ้าอนามัยมาทุกยี่ห้อแล้วยังแพ้อยู่ ก็เพราะว่าในผ้าอนามัยเนี่ยมีสารต่างๆ มากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสารลดกลิ่นน้ำหอมหรือว่าพลาสติก ของพวกนี้ทำให้เราระคายเคืองได้ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วถ้าเราใช้ผ้าอนามัยไม่ได้เราจะใช้อะไรล่ะ ผ้าอนามัยแบบซักได้นะคะ ผ้าอนามัยแบบผ้าเนี่ยเหมาะกับคนที่แพ้ผ้าอนามัยทั่วๆไปมากๆเลยค่ะ
ประจำเดือนมาครั้งแรกแล้วมาเกิน 7 วันเป็นอะไรไหมคะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ 2 ปีแรกของการเป็นเมนถ้ามาเกิน 7 วันปกติมากนะคะ ให้ไปถึง 30 วันเลย แต่ถ้าเรามาแบบ 40 วันแบบน้องสาวพี่ฝนอะอันเนี้ยต้องไปหาหมอ หาหมอทำไมคะ หาหมอเพื่อตรวจว่าเราอะเป็นทาลัสซีเมียหรือเปล่า หรือมีอะไรหรือเปล่าไง เราจะไม่ได้เป็นโรคร้ายแรงอะไร คุณหมอจะให้ยาปรับฮอร์โมนเรามากิน แล้วถ้าเราเป็นทาลัสซีเมียได้ยาปรับฮอร์โมนแล้ว เราจะได้ยาคุมด้วยนะคะ มากินเพื่อปรับฮอร์โมนให้เมนอะมาทุกเดือน แล้วก็มาในพอดีพอดีอะไม่ได้มามากจนเกินไป แต่ถ้าใครที่แบบ 10 วัน 14 วัน 20 วัน อันเนี้ยอยากจะบอกว่ามันปกตินะ มันคืออาการช่วงแรกของคนเป็นเมน ฮอร์โมนมันกำลังปรับตัวอยู่อะต้องให้เวลามันนิดนึง แต่ถ้าเกิน 2 ปีไปแล้ว และเราเมนมาเกิน 7 วัน อันนี้หาหมอได้เลยผิดปกติเลยนะคะ
พี่ฝนคะ เมนหนูมามากเกินไปอันตรายไหมคะ แค่ไหนถึงเรียกว่ามามากคะ เรามาเช็ครูปกัน ไม่ต้อง inbox ส่งรูปของจริงมาให้พี่ฝนดูนะ ถ้าเป็น 3 รูปแรก อันนี้ถือว่าปกติ ปกติเนี่ยเราจะเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆ 3-4 ชั่วโมงใน 1-3 วันแรก วันหนึ่งเราก็จะใช้ผ้าอนามัยประมาณ 5-6 แผ่นค่ะ แต่ก็ต้องดูที่สภาพอากาศด้วยนะ ถ้าอากาศร้อนอบอ้าวมากๆ เมนเราก็จะมาเยอะ แต่พอวันที่ 4-7 เนี่ย เมนเราก็จะมาน้อยลงแล้วก็หายหมดไปเองค่ะ แต่ถ้าเราเป็นแบบรูปที่ 4 มาเยอะมาทะลักต้องเปลี่ยนผ้าอนามัยทุกๆ ชั่วโมง ถ้าเป็นแบบเนี้ยตลอด 7 วัน อันนี้เราก็ต้องไปหาหมอนะ ไปหาหมอตรวจภายในเพื่อให้หมอเนี่ยดูและประเมินว่ามดลูกเรามีอะไรผิดปกติไหม หาหมอสูก็เหมือนหาหมอฟันแหละค่ะ ไม่ต้องอายนะ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้มนุษย์เมนนะคะ พี่ฝนคะ ตอนนี้หนูเป็นเมนที่บ้านหนูไม่มีผ้าอนามัยเลยค่ะ จะออกไปซื้อข้างนอกก็ไม่ได้ ทำไงดีคะ ถ้าตอนนี้ที่บ้านหนูไม่มีผ้าอนามัย หนูมีผ้าเช็ดหน้าไหมคะ ถ้าหนูไม่มีผ้าเช็ดหน้า หนูมีถุงเท้าไหมคะ หนูใช้ถุงเท้าแทนผ้าอนามัยไปก่อนได้เลยนะคะ แล้วพรุ่งนี้เช้าหนูก็รีบไปร้านสะดวกซื้อที่ใกล้บ้านที่สุด ซื้อผ้าอนามัยมาตุนไว้เลยค่ะ ที่บ้านหนูพ่อแม่ลำบากมากเลยค่ะ หนูไม่อยากขอเงินซื้อผ้าอนามัย หนูไม่อยากเดือดร้อนพ่อแม่ หนูจะทำยังไงดีคะ พี่ฝนแนะนำให้หนูเนี่ยหาเสื้อผ้าเก่าๆ แล้วก็เอามาตัดค่ะ เราสามารถเอาเศษผ้าเนี่ยมาทำเป็นผ้าอนามัยผ้าได้เลยนะคะ เราก็จะประหยัดค่าผ้าอนามัยไปเลยนะ ใช้แล้วซักเหมือนกางเกงในเนี่ยแหละค่ะ เพราะกางเกงในเราก็คงไม่ได้ใช้แล้วทิ้งใช่ไหม กางเกงในเรายังซักได้ทุกวัน ผ้าอนามัยผ้าเราก็เอามาซักพร้อมกับกางเกงในได้เลยค่ะถ้าหนูเป็นเมนตอนอยู่โรงเรียนหนูจะทำยังไงดีคะ ถ้าหนูเป็นเมนตอนอยู่โรงเรียนหนูก็ขอผ้าอนามัยครูผู้หญิงได้เลยค่ะ คุณครูผู้หญิงจะมีผ้าอนามัยพกไว้นะคะ ก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์และเป็นกำลังใจให้มนุษย์เมนทุกคนนะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามพี่ฝนได้เลยนะ พี่ฝนอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปนะคะ และอย่าลืมกดติดตามนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ